กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
คุณผู้ฟังสามารถติดตามทาง Facebook กันได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะวันนี้คุยกันเรื่องปุ๋ยสัญญาณจากอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสนันครับ
เชิญค่ะอาจารย์
เออวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็ยังชั่ว มันเบาบางลงไปไงทั้งอากาศทั้งการเมืองเอาละครับวันนี้เลยผมเลยไม่คุยเรื่องการเมืองแล้วล่ะแต่จะมาคุยเรื่องปุ๋ยเพราะนั่งดูทำงานไปอ่านสำนวนไปเห็นสำนวนเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยนี่นะครับมันเยอะเหมือนกันนะเรานึกว่ามันน้อยแต่จริงคดีปุ๋ยนี่มันเป็นอย่างนี้ครับคือปุ๋ยเนี่ยพอไปขายแล้วเนี่ยทิ้งไว้นานๆเก็บไม่ดีก็เสื่อมได้เก็บไม่นานเกินไปถ้าขายไม่ออกมันก็เสื่อมได้พอเสื่อมเสร็จแล้วในเจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการการเกษตรเนี่ยเขาก็ไปตรวจ
ค่ะ
ไปตรวจปุ๋ยตรวจปรากฏว่าคุณภาพของ เอ็น พี เค สารเนี่ยมันเสื่อมลง นะครับมันจะเสื่อมด้วยตัวมันเองแต่วิธีการจัดเก็บมันเขาจัดเก็บก็ตามมาตรฐานนะครับแต่ดูแล้วหลายคดีเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยประมาณสักเจ็ดเดือนถึงสิบเดือนเนี่ยปุ๋ยจะขายไม่ได้เนี่ยน่าจะใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
น่าจะมีลักษณะที่ปุ๋ยเสื่อมซึ่งตามกฎหมายเนี่ยปุ๋ยเนี่ยครับถ้าเสื่อมแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะถ้าเราเก็บปุ๋ยไว้ขายแล้วมันจะเสื่อมทั้งผู้ผลิตทั้งผู้ขายต้องรับผิดชอบนั่นคือมีโทษทั้งปรับทั้งจำคุกบางคนก็บอกเอ๊ะตอนเขาขายเขาก็ขายปุ๋ยไม่ได้เสื่อมนะ
ค่ะ
ผลิตก็ผลิตปุ๋ยไม่เสื่อมนะแต่กฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายฉบับเดียวครับที่ผมมองแล้วว่าเป็นกฎหมายที่คุ้มครองเกษตรกรอย่างจริงจังเลยว่าไม่ต้องการให้เกษตรกรถูกหลอกลวงหรือการใช้ปุ๋ยที่ไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเขาจะกำหนดไว้เลยว่าถ้าปุ๋ยเสื่อมปุ๋ยคุณภาพเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบเพียงแต่ในกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาว่าปุ๋ยทั้งหลายเนี่ยมันจะ expire เมื่อไหร่เนี่ยจะหมดอายุเมื่อไหร่เขาไม่ได้บอกไว้
ค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของผู้ขายกับหน้าที่ของผู้ผลิตที่ต้องรู้นะครับว่าถ้าผลิตไปแล้วขายได้ไม่หมดเนี่ยเมื่อต้องต้องต้องเอามาส่งคืนเพื่อเติมสารเคมีลงไปแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเจ้าของโรงงานปุ๋ยก็ดีผู้ขายก็ดีสั่งมาเป็นกระสอบแล้วก็ขายเหมือนกับของที่บรรจุในในกระสอบไม่คิดว่ามันจะเสื่อมไม่คิดมันจะเสียเพราะฉะนั้นถึงเวลาก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมกันแยะโดยปกติเราก็ฟ้องหมดนะครับแต่เพียงแต่เราอธิบายให้ฟังว่าปุ๋ยนี่นะคุณจะซื้อมาขายนี่คุณต้องดูหน่อยต้องดูในระบบ เจ ไอ ที just in time เอามาขายสักสองสามเดือนหมดสักสองสามเดือนหมดจะสั่งสต็อกเยอะๆแล้วผู้ผู้ผู้ผลิตก็เหมือนกันไม่ควรจะขายให้ผู้ขายเนี่ยผู้จัดจำหน่ายเนี่ยในจำนวนที่มากเกินสมควรเอาให้เขาพอขายได้สักสามเดือนหมดสักไปสักเดือนครึ่งแล้วค่อยสั่งใหม่มาเติมไม่อยู่ในรอบสามเดือนเนี่ยอันนี้จะปลอดภัยแก่ผู้ขายและที่สำคัญก็คือปลอดภัยแก่ผู้ซื้อนอกจากนั้นผู้ผลิตก็รอดและผลประโยชน์ที่ได้รับคือเกษตรกรจะได้รับผมบอกว่าวันนี้ที่ทำธุรกิจต่างๆนะครับกฎหมายก็เขียนไว้หมดแล้วล่ะนะจะเขียนโดยตรงไปตรงมาหรือจะซ่อนเร้นแอบแฝงอะไรก็ตามใจแต่ถ้าเฉพาะเรื่องปุ๋ยเนี่ยเราต้องช่วยชาวไร่ชาวนาผู้ผลิตจึงมีหน้าที่ที่ต้องดูแลปุ๋ยที่ตัวเองผลิตไม่ให้เสื่อมด้วยและต้องให้สามารถใช้ได้ด้วยนะครับก็ฝากให้ ประชาชนได้เข้าใจว่ากฎหมายบางฉบับนี้ยังเอื้อต่อประชาชนอยู่เยอะพอสมควรผลักภาระให้ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการค้าการขายเนี่ยต้องรับผิดชอบครับนี่ก็ฝากไว้เห็นว่ากฎหมายมันไม่ได้เลวร้ายเสียทั้งหมดเพราะหมู่นี้เราเจอกฎหมายที่มันแปลกๆและกฎหมายเล็กกฎหมายใหญ่เป็นล็อกสเปคกันไว้ชาวบ้านรู้สึกไม่ไม่ค่อยมั่นใจในกระบวนการ การออกกฎหมายนอกจากนั้นยังยังยังบางทียังงงๆกับกระบวนการยุติธรรมด้วยก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังครับวันนี้คือนันมีคำถามไหมครับ
ค่ะ เริ่มที่ เอส เอ็ม เอส นะคะก็ต้องวนเข้าการเมืองสักนิดหนึ่งนะคะอาจารย์นะคุณญาณพัฒน์นะคะสอบถามข้ามช็อตมาเลยบอกว่า ถ้าได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่ารัฐบาลจะอยู่ได้สักกี่เดือนถามมาเป็นเดือนเชียว
มันปัญหาว่าใครเป็นรัฐบาลใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับ ถ้าฝ่ายที่อ้างตัวเป็นประชาธิปไตยสมมติว่าคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนะอันนี้ผมผมไม่ได้บอกท่านเป็นนะแต่สมมติว่าเป็น
ค่ะ
เพราะว่าไปอ่านในคำทำนายของฤาษีอะไรเนี่ยบอกหญิงห่มขาวจะมาจัดการเรื่องนี้ได้ให้บ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัยผมก็เลยเล่นแบบหมอดูมาก่อนนะสู้กับหมอลักษณ์หน่อยฟันธงว่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เพราะคุณหญิงสุดารัตน์ก็อยู่สายพุทธรู้สึกไปสร้างวัดไว้แยะนะครับถ้าคุณหญิงสุดารัตน์อยู่เนี่ยคะแนนเสียงถ้าออกมาสองร้อยห้าสิบกว่าเนี่ย ก็โอเคอยู่ได้อยู่ได้พอสมควรแต่ก็ไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรเพราะว่ากระบวนการออกกฎหมายมันทำให้มีกระบวนการงูเห่าเกิดขึ้นอาจจะแตกแถวแตกพรรคแต่ถ้าศรัทธากันในกระบวนการก็คงไม่เป็นไร
ค่ะ
ส่วนถ้าท่านนายกประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกต่อเนี่ยก็มีปัญหาพอสมควรแรงต้านก็ไม่ใช่น้อยนะครับแรงต้านก็ไม่ใช่น้อยนะครับตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ ที่สำคัญผมเป็นห่วงท่านนายกประยุทธ์และท่านควบคุมอารมณ์อยู่ไหม
ค่ะ
โดยเฉพาะว่าก็ว่าถึงแม้จะย้ายสวนสัตว์ออกจากสภาแล้วแต่ว่าในสวนในสภาก็ยังมีเสือสิงห์กระทิงแรดอยู่ที่ปากคอเลาะลานจัดจ้านผมกลัวท่านนายกจะคุมอารมณ์ไม่ไหวอันนั้นก็อาจจะปีหรือสองปีก็หมดไปถ้าคุณหญิงสุดารัตน์ก็น่าจะสองปีอัพครับถ้าไม่มีเหตุแทรกซ้อนอย่างอื่นครับ
เยอะค่ะ ค่ะ ค่ะข้อที่สองเขาสอบถามความรู้สึก กับการทำหน้าที่ของกกตนะคะว่าหลังจากเลือกตั้งผ่านไปประชาชนลงชื่อขับไล่กัน เจ็ดแปด แสนแบบนี้เนี่ยถามอาจารย์ว่ารู้สึกยังไงหรือว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
ผมผมก็เข้าใจนะชาวบ้านคิดได้เข้าใจแต่วันนี้จริงๆกกตก็มีคนอยู่คนหนึ่งที่ผมเคารพมากเลยนะครับคืออดีตท่านผู้พิพากษาท่านฉัตรชัยจันทร์ไพศรีเนี่ย
ค่ะ
ผมจริงๆคณะกรรมการกกตต้องออกมาแถลงเองครับวันนี้ไม่ใช่เลขของเลขาผู้ช่วยเลขาแถลงไม่ได้วิ่งหนีเนี่ยไอ้อย่างนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยท่านออกมาเถอะออกมาพูดเลยคณะกรรมการออกมาพูดเหมือนชุดเก่าๆนะกกตพูดเองประธานพูดเองน้ำหนักน่าเชื่อแล้วบังเอิญเนี่ยบางครั้งเนี่ยการตอบคำถามผมบอกเลยวันนี้ต้องต้องเข้าใจเลยสื่อมวลชนเขาก็ถามเก่งเขาถามหลายๆเรื่องแม้กระทั่งที่ชาวบ้านไม่สบายใจมากที่สุดก็คือเรื่องของนิวซีแลนด์
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆถ้าผมเป็นเป็นถ้าผมเป็นนะเมื่อไม่ได้เป็น
อืม
ถ้าผมเป็นเนี่ยผมจะนับให้พันห้าร้อยพันห้าร้อยใบนี้อยู่ที่ไหนมั่งผมจะนับให้
ค่ะ
ผมจะนับให้นับเพื่อแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะเอาคะแนนไปรวมก็ไม่มีนัยยะ สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นเพราะว่าเราทำให้มันชัดเจนนะมันง่ายครับเพราะว่านิวซีแลนด์ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคอีสานก็ส่วนหนึ่งอยู่กรุงเทพก็ส่วนหนึ่งซึ่งพันห้าร้อยใบเนี่ยผมว่าจะเพิ่มกันที่ไหนสักร้อยแต้มเนี่ยมันก็ไม่ไม่มีผลอะไรเลยแต่ความคิดที่เราบอกกฎหมายอย่างเดียวกฎหมายไม่ให้นับกฎหมายไม่ให้นับกฎหมายไม่ให้นับก็ไม่ให้นับแต่เราจะนับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์และดูที่มันจะเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งไหมถ้าเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งก็เลือกใหม่กันซะเลยผมว่ามันง่ายกว่ากันเยอะเลยครับทีนี้การที่ไม่ชี้แจงอย่างเงี้ยมันยิ่งสร้างบรรยากาศที่ประกอบกับเรื่องอื่นๆหลายเรื่องจนทำให้ทุกคนมองว่ากกตไม่โปร่งใสอันนี้คือประเด็นปัญหามันเพราะฉะนั้นก็กกตก็คิดเอาเองแล้วกันครับ
ค่ะ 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 แล้วก็อีกข้อเขาสงสัยว่า อย่างนี้กกตมีสิทธิ์จะโดนมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยผมยังไม่แน่ใจพยานหลักฐานมันชัดแจ้งแค่ไหนแต่ก็แต่ก็เหมือนกับมีคนจะออกมาพิทักษ์กกตใครโพสโพสอะไรเถื่อนอะไรก็จะดำเนินคดีผมว่าการแสดงความคิดเห็นเราจัดในระดับหนึ่งนะครับถ้าจะไปหนึ่งห้าเจ็ดมันก็ต้องให้ได้ความต้องมีการถอดถอนความผิดชัดแจ้ง เป็นเป็นสำคัญตรงนั้นครับ
ค่ะ คุณอังคณาปรึกษาเรื่องมีชาวลาวนะคะ มาที่บ้านเขาแล้วก็มาของานทำ สอบถามว่ามีบัตรอะไรไหม ก็บอกว่ามีหนังสือเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย แล้วก็ต้องมารายงานตัวแถวหมอชิดเดือนละครั้ง
อืม
นะคะ ก็เลยสงสัยว่า แบบนี้เราควรจะทำยังไงดี พาเขาไปขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวก่อนที่จะรับไว้ทำงานจะดีไหมคะอาจารย์
ถูกต้องที่สุดเลยครับอันนั้นแหละวิธีการที่ถูกต้อง ไอ้ไอ้ไอ้เข้ามาท่องเที่ยวแล้วไปต่ออายุต่ออายุเนี่ยมันให้เข้ามาท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาทำงานแต่จะต้องทำงานต้องแสดงตนให้เรียบร้อยครับ
ค่ะ คุณพิริยาปรึกษาปัญหาน้องชาย อยู่กินกับภรรยาเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน มีลูกด้วยกันสองคน ห้าขวบกับเจ็ดขวบ
ครับ
เกิดในประเทศไทย แล้วก็ได้สัญชาติไทย นะน้องชายก็ไปรับรองบุตรเรียบร้อย
ครับ
ทีนี้ภรรยาของเขาเนี่ยก็ต้องไปไปกลับกลับประเทศตัวเอง นะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากัน
ครับ
แล้ว โอ้ภรรยาน้องชายปรากฏว่า ไปแล้วไม่ยอมกลับมาเลยนะทีนี้ก็เลยสงสัยว่าจะทำยังไงที่จะขอลูกกลับมาเลี้ยงในประเทศไทยอะค่ะอาจารย์
ครับ อันตอนนี้ลูกอยากไปอยู่ต่างประเทศเหรอครับ
อืม เข้าใจว่าตอนนี้ลูกอยู่ต่างประเทศนะคะ ไปไปกับภรรยาแล้วไม่กลับมา
โอ้ยากมากเลย ยากครับไปแม่เขาได้สิทธิ์มากกว่าพ่อถึงจะรับรองแล้วยังไงเขาก็ได้สิทธิ์ปกครองมากกว่าพ่อ
ค่ะ
เหมือนกันทั่วโลกครับเพราะว่าแม่เป็นคนให้กำเนิดที่ชัดแจ้งส่วนพ่อเนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่บางทีต้องคิดขึ้นก่อนนะ
ค่ะ
แต่นี้ผมว่าถ้าลูกมีความสุขก็ก็ต้องตัดใจ ถ้ามีโอกาสเราก็ไปเยี่ยมเขาจะดีกว่าครับให้เขาให้เขาอยู่แบบมีความสุขคือคือผมไม่อยากให้เราคิดว่าเราเนี่ยจะต้องเอาลูกมาเลี้ยงและลูกจะมีความสุขแต่จริงๆเรากำลังคิดว่าเรากำลังจะมีความสุข นะครับอยากให้เอาลูกความสุขของลูกเป็นตัวตั้งแต่ว่าอย่าตัดสายสัมพันธ์ติดต่อไปบ้างตามสมควรจะดีกว่าครับ
ค่ะ คุณสุชาติบอกว่าคุณพ่อมีที่ดินอยู่หนึ่งแปลงนะคะ คุณพ่อก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
มีลูกทั้งหมดเก้าคน
ครับ
ที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะแบ่งให้ใครไม่ได้ทำพินัยกรรมอะไรทั้งสิ้นนะนะคะ นะลูกหนึ่งในเก้าก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะที่ดินแปลงนี้มีการสร้างบ้านเต็มพื้นที่ นะแล้วปรากฏว่ามีลูกของพี่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะเขาจะฟ้องร้อง นะเพื่อขอที่อยู่นะคะก็เลยสงสัยว่าคือสภาพที่ดินมันมันปลูกเป็นแบบเป็นบ้านเต็มไปหมดแล้วนะคะก็เลยไม่ทราบว่าเขาจะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าอะคะ
ครับ คือเขาฟ้องก็ฟ้องได้ฟ้องที่เรียกร้องสิทธิ์นะครับสิทธิ์เขาจะมีหรือไม่นี่เนี่ยก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันทีนี้สมมติแต่ถ้าสมมติเขาชนะเนี่ยมันก็ควรจะแบ่งสัดส่วนกันอย่างไรเนี่ยอันนั้นนะครับถึงอยู่ตรงนั้นไม่ได้ก็คิดเป็นจำนวนเงินได้ครับ
ค่ะ ค่ะคุณประชุมปรึกษาปัญหาภรรยานะคะว่าภรรยาเนี่ยก่อนหน้านี้ไปค้ำประกันการออกรถให้น้องสาว
ครับ
ปรากฏว่าน้องสาวถอยรถออกมาไม่นานเสียชีวิตน้องเขยก็เป็นคนเอารถไปใช้แทน
ครับ
แล้วหายสาบสูญไปเลยติดต่อไม่ได้ตามตัวไม่เจอขณะนี้ไฟแนนซ์เรียก
ครับ
ค่าส่วนต่างของรถคันนี้มา แปดแสน บาทแล้วก็นัดขึ้นศาลหนึ่งเมษายนนี้ก็เลยปรึกษาว่าจะต้องทำยังไงดีอะค่ะอาจารย์
ไปศาลก่อนดีกว่าไปศาลดูไปฟังดูเขาว่ายังไงแล้วค่อยตัดสินใจครับมันให้ได้ทางออกตัวนั้น ว่าว่าว่าบริษัทไฟแนนซ์เขาจะเอายังไงเขาจะผ่อนผันต่อไปอะไรหรือไม่เราไปคุยในศาลดีกว่าครับ
ค่ะแล้วเขาถามเพิ่มเติมมาบอกว่า เขาเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอะไรจะให้ยึดนะคะถ้าไม่มีทรัพย์ให้ยึดเนี่ยจะจะต้องไปติดคุกอะไรด้วยหรือเปล่าเงินแปดแสนเนี่ยไม่มีนะ
<laughs> ไม่มีครับ ไม่มีครับคดีคดีแพ่งเอออยากฝากถึงถึงทุกท่านนะครับถ้าเป็นคดีแพ่งนะครับเรียกฟ้องเรียกเงินเรียกทองมันไม่มีเรื่องของการติดคุกติดตารางเว้นแต่ว่าเป็นการเรื่องฟ้องขับไล่ถ้าเราไม่อยู่เนี่ยศาลจะอาจจะจับตัวเรามาขังไว้จนกว่าเราและบริวารจะออกจากที่ดินตรงนั้นหรือบ้านหลังนั้นครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมดแปดคำถามค่ะอาจารย์
โอเคครับเดี๋ยวเราก็รอฟังวันนี้วันนี้ข่าวมีแต่ข่าวการเมืองเลยเหนื่อยๆนะครับผมว่าเหนื่อย
ค่ะ
เราติดตามข่าวจราจรนั้นเราต่อไปดีกว่าแถวแถวผมเนี่ยละแจ้งวัฒนะเนี่ยติดทั้งวันนะครับวันนี้เพราะเรื่องเนี่ยกกตนี่แหละ
ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
เดี๋ยวพรรคการเมืองก็จะมาอู้วุ่นวายไปหมดเลย
ค่ะ
อ้าวก็เราก็ดูข่าวกันต่อไปวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ